ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอพารวยโอปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจ โอปอพารวยแฟนเพจนะครับผมแล้วก็เสียโอปอนะครับ Facebook นะฮะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ วัดนะครับผมจะมาตามแนวทางนะฮะของพ่ออู๊ดนะครับชุดต่องวดนะครับ FC ครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆของทางช่องนะครับแนวทางความเคลื่อนไหวแนวทางตัวเลขของพ่ออู๊ดเพื่อนผีนะครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่ออู๊ดกันครับตามมาครับผม นี่ครับพ่อครับ
ค่ะ
ชุดต่องวด
จุดตองวันหลังวันเมื่อกี้นี่บ่เข้าบ่ถือกระสุนตัวเดียว
เราเสียงดังๆอยู่นะพ่อ
ถือศูนย์ตัวเดียวเนาะ
ถูกแต่วิ่งศูนย์ตัวเดียว
เออ
เราเสียงดังๆอยู่นะ
ครับ
มันอยู่ไกลกัน
ถือวิ่งศูนย์ว่าซั่นถืออยู่แต่แลนศูนย์
เขา ก็มาบอกเราบอกแต่คืนแรกพุ่นละ <coughs> ยามมื้อแลงมาไปนอนเขาก็มาบอกเลยแต่ว่ามันนั่ง งวดนี้มาแปลกหน่อยนี่เขาบ่บอกเขาบ่
บอกนี่เป็นผีบ่พ่อ
ภูมิเขาเจ้าจักมาแต่ไสภูมิ
อยู่บ้านเหรอพ่อ
บ้านเฮาบ่
บ่มาแต่ทางอื่นอยู่ มาแต่ทางพุ่นน่ะไกลเติบอยู่
อื
บ่แม่นภูมิอยู่แถวนี้มาจากไกล
ม
เป็นผีเร่ร่อนบ่
เติบ บ่แม่น เขานี่เป็นผ้าภูมิผ้าขาวมาบอก
ภูมิผ้าขาวเหรอพ่อ
พุ่มผ่าขาวจิ
อืมเพิ่นคือมาไกลแท้
เป็นผ้าขาวแม่ มาแต่ไกลอยู่ ห่างจากนี้ไป200-300 เมตรพุ่นล่ะ
อืม
มาแล้วมาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หั่น
แป๊บนึง
ก็คือเป็นภูมิ
เป็นภูมิ
อืม
ที่อยู่วัด หรือว่าอยู่บ้านพ่อครับ
อยู่นอกวัดนะ
อยู่นอกวัด
บ่แม่นภูมิมันในวัดนี่แล้วมาบอกมัน เราในความเว้าเราว่ามันเป็นเลขล่างเราว่าแต่ว่า
พ่อได้ไปนอนบ้านจักเทื่อบ่ค่ะภูมิบ้านนี่
ยังบ่ทันได้ไปยังบ่ทันได้ไปอยู่ หลายคืนแล้วแต่ว่ามีแต่เที่ยวไปซื่อแต่ว่านอนอยู่กับงานพี่นะ
อืม
อืม
ท่าสีอยู่บ่ทันแล้ว
อ๋อพ่อเฮ็ดหยังค่ะช่วงนี้
ใช่
ท่าสี
ทาสีอันที่ว่าหอสมุดบ่ค่ะ
แม่นท่าสีบ่ทันแล้วเลยบ่ทันไปแต่ว่าเที่ยวเมียอยู่กลางเว้นนะ
อืม
กลางคืนน่ะนอนอยู่พี่
ไปซ้อมเมืองไห้บางหน้าอยู่ติ
ไปอยู่
คือว่าปีนี้เฮ็ดหน้า
เฮ็ด3ธงพุ่นนะ
ปัดโธ
แล้วก็
คนผู้เดียวพี่น้อง
ดับเอาธงนึงแต่ว่า2ธงนึงมันวานหนูวานแล้วแต่โดดแล้วนั่น
ใครแน่มีหน้ามาเนาะช่วง2-3 มื้อที่ผ่านมา
อันเลขกันเรามาบอกกันเราว่ามันเป็นเลขล่างเด้อว่าซั่นเราว่าเราบอก08ตัวเดียวเลย
ล่างบอกพ่อ
ล่างว่าซั่น
08ตัวเดียว
แต่ว่าบ่น่าสิแม่นเลขล่างน่าสิเป็นเลขบนนะ
อืม
เพราะว่า เลขบนนี่ศูนย์ยังสิยังมีอยู่ยังศูนย์ยังบ่ทันไปนะ สงสัยสิเป็นเลขบนแต่เราว่าเป็นเลขล่างว่าซั่น
ผู้ผี
แต่ว่าบ่ได้เสี่ยงเลขเด้บ่ได้เสี่ยงเบิ่ง
อืม
ยังบ่ทันเสี่ยงทายเบิ่งนะ
พุ่มอยู่ทางไกล
ทางไกลเติบอยู่
แล้วมาเล่นน้ำ
เรามาเล่นนำซื่อแล้วว่า08ตัวเดียวเท่านั้นบอกตัวเดียวเท่านั้น
อืม
แล้วว่าเลขล่างว่าซั่นแต่ว่า ซื้อล่างซื้อบนเอาละ
แม่น
ครับ
แต่ว่าเราก็บอกอยู่ว่าบ่ต้องกลับเด้เราก็มั่นใจเราเติบอยู่เด้
อืม
อันเราเว้า
เป็นปู่ชีปะขาวบ่ค่ะ
ชีปะขาวแหม บ่ได้อยู่แถวนี้อยู่ไกลยังว่า
บ่เคยพ้อแม่นบ่ค่ะนี่
บ่ทันมาจักเที่ยเขาก็มา
เพิ่นมาแต่ทางอื่น
วัดเดียวนี่ล่ะ
เอาง่ายๆว่าถ้าแม่นคนเฮาก็
สู่แถวมีแต่ภูมิบุเลาะแถวนี้นะ
เออ
แต่ว่านี่มาแปลกนี่ว่า
อืม
ถ้าแม่นคนเฮาก็สิแม่น ธุดงค์มา
แล้วตั้งมาเล่นน้ำมือซื้อนะสังเกตเบิ่ง
อืม
มาบอก08ตัวเดียวนี่นะครับพ่อ
ตัวเดียวเลย
โอ้
08ตัวเดียวแล้วว่าเลขล่างเด้อว่าซั่นแต่ว่าสังเกตแล้วบ่น่าสิแม่นเลขล่างนะน่าสิเป็นเลขบนเพราะ
ครับ
พ่ออู๊ด
เลขบนศูนย์มันยังเหลืออยู่นะ
อ๋อพ่ออู๊ดว่าสิมาบน
อืม
ว่าสิมาบน
สามตัวเพิ่นบ่ให้บ่พ่อ
บ่ยังบ่ทันบอกเพิ่นสิมาใหม่อีกอยู่
อ
เดี๋ยวรือเบิ่งอีกก่อน
ม
เพิ่นสิมาช่วงใดอีกค่ะ
จัก 2-3 คืนนี่แหละ
มันทางคุยกันทุกคนเฮาเนี่ยคุยกันเนี่ย
มา แต่ทางห้วยหลวงพุ่น
ป๊าดมันจะต้องหวยหลวงพี่น้อง
ทางนี้
จากทางห้วยหลวง
มาไกลเติบนะ
มาบอก08ตัวเดียวนะโอ้ปู่ชีปะขาวแต่งชุดขาวมาเลยใช่ไหมครับพ่อ
ตัวเดียวเลย ใส่ชุดขาวมาเลยใส่ชุดขาวผ้ายามมา
แต่งชุดขาวผ้ายาม
ผ้ายามมา
อืม
มาผู้เดียวเลยวะนะ
แล้วผู้เดียวพร้อม
มาผู้เดียวอยู่พร้อม
พุทโธ
มาบอกตัวเดียวบอก08ตัวเดียวแล้ว
อืม
เมียเลยนะ แล้วก็บ่ได้เว้าหลายเด้
อืม
อืม
เรียกล่างเด้อว่าซั่นเท่านี้แล้วก็เมียหลดเลย
พุทโธ ว่าจะทั้งไกลพุ่นล่ะติเพราะว่าอยู่นี่บ่เห็นบ่เคยเห็นน่ะบ่เคยเห็นติ
บ่ทันเคยเห็นจักเที่ยเพิ่งเห็นงวดนี้นะ
อืม
เที่ยวอยู่นี่โดนแล้วแต่ว่าบ่ทันเห็นเราจักเที่ย
แล้วว่าเราเที่ยวอยู่นี่โดนแล้วหรือว่าเฮา
คัน FC เสียงไทยเป็นก็ไปเสียงลองเบิ่งคันบ่เข้าก็บ่ซื้อแล้ว
ตัวใดก่อน
08ตัวเดียวเลย
โคโลเลยติ
โลเลยแล้วว่าบ่ต้องกลับเด้อว่าซั่นแล้วเรามั่นใจเรียกเราเติบนะ
อืม บัดนี้เมื่อนอนอยู่บ้านได้เลขบ่บัดนี้ หรือบ่ทันได้เมื่อ
บ่ทันได้เมื่อนอนจักเที่ยมีแต่เที่ยวไปกลางเว้นซื่อๆ
อืมส่วนหลายจะอยู่นี่
เอามื้อนั้นไปบ่แม่นพ่อแม่น้องชายบ่ค่ะ
น้องชาย
บ่แม่นพ่ออู๊ดแหมหน้าคือกัน ลงไปบักอย่างคัก
น้องไส้ใครอยู่แล้วเป็นดูแลบ้านดูแลซองถ่า
พ่ออู๊ดสิมานอนแต่วัดเลยบ่ค่ะ
ช่วงที่
นอนอยู่วัดยามมื้อแลง
อยู่นี่ตลอด
เมียเที่ยวแหม
ทางมันกี่ตมหลายความเนาะ
รู้ว่าเที่ยว
ครับ
คิดตมหลายพร้อม
เพิ่นเป็นคนใจบุญมาสร้างแต่วัดพี่น้องกันมีโชคมีลาภ ร่วมบุญกับพ่ออู๊ดได้คือกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเด้อ
กำลังเฮ็ดอีหยังก็เว้าสู่เพิ่นฟังดู
กำลังทาสี
ซาสีหยังก็
ทาสีกุฏิทาสีอันนี้ล่ะบ่ทันแล้วคักดอกคันค่าฝนนะ
เจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์เพิ่นจะสร้างอีหยังก่อน
มันสิเฮ็ดเป็นหอสมุดเฮ็ดเป็นโรงเรียนนั่นแหละโรงเรียนสอนพระเณรโรงเรียนสอน เด็กน้อยเด็กอิหยังนี่พวกเยาวชนนี่ล่ะ
อืม ในห่างไกลจากยาเสพติด แล้วก็หันหน้าเข้าวัดเพื่อเรียนหนังสือ
แม่นเพิ่นว่าเด็กน้อยบ่ได้หนังสือ
อืมพระอาจารย์ก็เลยอยากจะสร้างให้เป็นที่อ่านหนังสือของเด็กใช่ไหมครับ
แม่นแต่ว่าที่เฮ็ดไปแล้วก็ไคเติบอยู่เด็กน้อยนะ
อืม
อ๋อ
มันก็เริ่มนี่แล้วเริ่มได้หนังสือเริ่มหยังขึ้นมาแน่แล้วนะ
เริ่มสอนแล้วบัดนี้
สอนมาแต่โดนแล้วแต่หลายเดือนแล้ว มันได้3 เดือนแล้วบ่
อืม
แต่ว่าเพิ่นอาศัยอัน
นี่
ศาลาพักศพนี่ติ
อาศัยนำหมู่นี้แหละ
อาศัยศาลาพักศพแทนโรงเรียนพี่น้อง
อืม
วันนี้เพิ่นก็เลย
อืม แตกแตกไงดังเลยสิงวดนี่
<laughs> แตกเลย โอ้ เอา
โยนน้ำ
เอาเลาะอัน
ย้ำตัวเลขอีกสักรอบหน่อยพ่อตัวไหนนะ
เลาะ 08ตัวเดียว
เอาน้ำให้กินคือบ่กินเพิ่นว่า
08ตัวเดียว
08ตัวเดียว
รอเบิ่งอีกจัก 2-3 มื้อหั่นล่ะ
หาไปอีก2-3 มื้อ
2-3 มื้อ 4-5 มื้อก็ได้คันบ่ทันว่างนะ
เดี๋ยวมาตามใกล้ๆก็ได้เนาะ
ใกล้ๆมือเนาะ
ใกล้ๆมื้อ
ใกล้ๆมือมาย้ำกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ เอา08ไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม
เพราะว่าพ่ออู๊ดเองบ่ทันได้เสี่ยงแม่นบ่
บ่ทันเสี่ยงเลย
ค่ากาแฟพ่ออูเด้อ
อ้าวพ่อ
บ่
ค่ะนี่มาทำงานก็สิเมื่อย
นี่ค่ากาแฟ
โอ้สาธุ
ค่าเครื่องดื่ม
FC เพิ่น
สาธุ
เด้อ
ครับผม
สาธุ
ทีมงานให้ค่าขนมค่ากาแฟเพิ่นครับพี่น้อง FC
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุนำ
08นะพ่อเนาะ
08ตัวเดียวเลย
ปู่ชีปะขาวมาบอก
แม่นนะ
เม็ดเดียวเลยคือไม่ต้องกลับใช่ไหมพ่อ
แม่ บ่ต้องกลับแล้วว่าล่างเด้อว่าซั่น
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าสังเกตเบิ่งมันสิบ่แม่นเลขล่างมันสิเป็นเลขบนนะ
อื
เป็นเลขปู่ชีปะขาว
ม
แม่นเด้อ
เพิ่นมาใหม่
ครับมาใหม่ใช่ไหมพ่อ
พอเลขบนนี่ศูนย์มันยังพันหนีนะมันยังมีศูนย์อีกอยู่นะ
ครับ
ค่ะจังใดค่ะเป็นแนวทางเนาะพ่ออูดเนาะเป็น
ครับ
สาธุสาธุ
ความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นจะสัมผัสทางความ
อื ม
ลองเบิ่งมันบ่คือก็บ่ซื้อ
ฝัน
ครับ
ค่ะแล้วแต่พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่พิจารณา
ขอบคุณขอบคุณพระอุดครับ
ค่ะ
คร
ขอบคุณพ่อัเด้อค่ะเด้
บขอบคุณครับพ่อครับ
สาธุสาธุ
อ
เป็นแนวทางนะ
หางเดียวโคโลพี่น้อง
ออกวันที่31 ป่ะ
08 กลับพร้อม80กลับเอาเองเด้อขันมักแต่ว่าพ่ออูดในความฝันเพิ่นบ่ให้กลับเนาะค่ะ
บ่กลับแล้วเราบ่ให้กลับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะฟังเพื่อความบันเทิงต่ำกว่า
อืม
20 ปีแต่มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนาะค่ะมื้อนี้แนวทางจากพ่ออู๊ดปล่อยมาหางเดียวค่ะ
ครับ08นะครับผม